โอ้ยไซดันโล ทักครับ โอ้ข่อยตีมาหันมากัดแมวปูไซดันโล มาทักครับ
สุดยอด
โอ้ดันโลเลย เอาข่อยตี <laughs> 3-4ใหม่ข่อยก็มากัดวะ
ตีต้องโดนดิ
ปกติเหมือนกัน เมื่อกี้ปกติเลย
ไอ้เมื่อกี้มาเอานี่แหละมัน
ไม่ได้ปืนมาครับ ไม่ได้ปืนมาก็ดันเห็นปลานิล เวลาปืนมาดันไม่เห็นป่า โดนครับโดน โดนครับ ปลานิลครับพี่น้อง ยิงได้โอ้วิ่ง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  ตัวแรกยิงได้ใส่ไงอยู่ครับ อันนี้ตัวที่สอง โอ้ พันอย่างน้อนี่เนาะ เอาพี่น้อง เอา พันยังล่ะ โอ้ เห็นบ่ล่ะ เนี่ยพี่น้องขึ้นมาแล้วเดี๋ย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 ว โอ้ย พันไก่เอียงเลย เอียงเลยนี่พี่น้องเห็นว่านั่นครับ ค้างไว้ มาแล้วมาแล้ว มาแล้วมาแล้ว ใส่งามครับใส่งาม โอ้ย อุ้ยหลุดพอดีเดี๋ยวลงเปียวครับพี่น้อง หลุดพอดีครับ เดี๋ยวพาลงเปียว หลุดหลุดหลุด หลุดพอดีเลย โอ้ขางโคกพอดีวะ โอ้ปะนี่ ใส่งามเลย ดีนะมันหลุดขางโคกพอดี เดี๋ยวครับเดี๋ยวเอาไว้นี่ก่อนเห็นแล้วอู้หลายตัวอยู่หลายตัวอยู่แล่นด้วยกัน เดี๋ยวตัดต่อเลย กาสวัสดีครับพ่อแม่น้องมาพอผมอีกคือกับหนุ่มกบเซาะกราวมันกันป้ามิ่งประดินครับนี่ ใส่ยิ่งได้ครับ นี่ครับใส่นี้เลย ใส่หานิ้วนี้เลยครับ ปลานิลใส่งามๆครับเนี่ย พามายิ่งครับ กะตกปลาแล้วเนาะตะกี้มา ตกปลาก่อนครับมาตกปลาก่อนแล้ววันนี้เห็นปลานิลมันลอยครับก็เลยกลับไปเอาปืน มายิงปลานิล ใส่งามครับนี่ ได้สองตัวแล้วครับ นี่ ยิงได้สองตัวแล้วใส่งามๆเลย เดี๋ยวมามึงครับมาหลุนกันครับมื้อนี้ จะได้อีกตัว ตกปลาก่อนล่ะแต่ว่าหังมาเห็นปลานิลลอยครับก็เลย ไปเอาปืนมายิงครับฝนก็ตกอีก <laughs> ตามมึงครับสิได้น้อยได้หลายแต่ว่าน่าสิได้อยู่ดอกดูทรง โอเคครับเดี๋ยวมาลุ้นครับ ใส่พอได้อยู่พี่น้องบ่ใหญ่ปานใด ถืออยู่พี่น้องถืออยู่ ถืออยู่เอ้าหลุด โอ้ย หลุดครับพี่น้องหลุดหลุด หลุด อยู่น้ำลึกพี่น้องมันอยู่น้ำลึก ถือบ่ ถืออยู่ถืออยู่ ตัวบ่ใหญ่ปานใดครับตัวนี้ ตัวบ่ใหญ่ปานใด แต่ก็ใส่ได้อยู่ <coughs> ใส่ทอดครับพี่น้อง บ่ถือว่าใหญ่ก็โอเคอยู่ ก็ใส่ได้อยู่เด้ นี่แหละครับข้องนี้ครับมีใส่ใหญ่อยู่ คัดเอาครับ ตามผลงานต่อครับพี่น้อง เห็นไหมครับเป็นฝูงเลย คิดว่าถือนะถือครับพี่น้อง ถือครับ ใส่ตัวนี้บ่ใหญ่ปานใด แต่ก็ได้อยู่ พอได้อยู่ แม่นบ่บ่ใหญ่ใหญ่อยู่ดิ เนี่ยมึงลางมันคือบ่ใหญ่ โอ้ใส่ใหญ่อยู่เด้อโอ้แนม ต้นแนมมึงเหมือนตัวน้อยครับพี่น้องยิ่งขึ้นมาตัวใหญ่ครับ โอ้สุดยอดครับ มันว่ายไวครับ มองไม่ค่อยชัด เห็นข้างล่างครับพี่น้อง เห็นอยู่ครับแนมไม่ค่อยชัดครับแดดบ่ออก นั่นมันคืนเลยเห็นไหมนะเห็นเนาะมันคืนเลยเนาะ มันคืนเลยเนาะ ปุ่นปุ่นปุ่น มันบ่อยู่นิ่งครับมันเร็วแฮง โอ้ เร็วเกินไปสิยิงทันครับพี่น้อง น้ำมันตื่นน้ำครับ มันเร็วแห้งครับ ยิงมาทันครับ มันบ่อยู่นิ่งให้ยิงเลยครับ ลอยไวครับ ใส่งามอยู่เด้ นี่ไม่แล้ว ถือบ่ล่ะ เอ้าถือพี่น้องถืออู้ดึงแห้งแต่ล่ะ อู้ถือใส่งามอยู่เด้นี่ มันบ่นิ่งไหม อู้ถือรู้ซะเนาะถือหักน้อยเดียวนึง ถึงน้อยเดียวนึง ลากขึ้นฟังก่อน ใส่งามใส่งาม ลากขึ้นฟังก่อน โอ้ย บ่นิ่งครับพี่น้อง มันแลน มันลอยคือมันไล่กันครับ บ่นิ่งครับ บ่นิ่งให้ยิงเลย โอ้ใส่งามเนี่ยนี่ ใส่งามอยู่ครับ โอ้ กองกระซันเลยบัดนี้ มาอีกแล้วมาอีกแล้วโอ้พุ่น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 น้องเห็นบ่พุ่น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  โอ้หลายตัวอยู่ครับ เดี๋ยวถ้าเอาขึ้นก่อน เอาต้นนี้ขึ้นก่อน มีหลายตัวครับ โอ้ โอ้ใส่งามเลยพี่น้องเอ้ย ผมบอกเลย ใส่ปลานิลมีใส่งามๆครับนี่ มึงใส่มึงใส่มึงใส่แล้วก่อนครับ อู้ใส่ไงครับแตงแป๊ด อู้พี่น้องนี่ใส่งามเลยครับเกือบบ่ถือไหมน้อยเดียวแม่มึงนี่ไหม เกือบบ่ถือ อู้มันบ่นิ่งครับ ปลานิลใส่นี่ใส่งามๆเลย เห็นหลายตัวอยู่ครับพี่น้อง เห็นหลายตัวอยู่ครับเดี๋ยวตามต่อครับพี่น้อง โอ้อยู่ไกลครับใส่ไงอยู่ไกลอยู่ไกล ใช่ล่ะ มันนิ่งน้ำ ใส่งามอยู่ใส่งามอยู่ มันนิ่งครับ พุ่นพุ่นพุ่น สองตัว ไล่กันอยู่ โอ้เล่นเร็วแท้ โอ้ มันลอยเร็วตายแม่นแท้ โอกาสถือก็ยากครับ เพราะยิ่งไกลแล้วก็ ว่านิ่ง ตัวใหญ่ตัวใหญ่ อยู่ไกลแท้ อยู่เลิกน้ำ โอ้ยเลิกแห้ง ถือบ่นะเอ้าถือเสย ถือครับพี่น้อง คิดว่าจะบ่ถือไหม เอามึงใส่กันครับ โอ้ถือว่ะยิ่งบอกยางไก่ไหม อยู่ฟังหมดเลยครับคนละฟังเลย โอ้ใส่งามดีล่ะ โอ้ใส่งามครับ โอ้ โอ้ ไม่อยากลงนะ โอ้ย ให้มึงใส่ ปาดพี่น้อง มันโมเมนต์หน่อยๆนะครับมึงในกล่องมันหน่อยนะครับแต่ว่าแนมตัวจริงนี่มันใหญ่เลยครับ โอ้สุดยอดครับ นี่ใส่ไงมาคล้องนี่ไหมมึงครับมึง โอ้สุดยอดดีน้ำแห้งครับ ตามมึงครับคุณตามมึงผลงานต่อ โดนครับโดน โดนครับ โดน โดนแล้ว โอ้ มาดูไซส์กัน ใส่งามอยู่พี่น้อง โอ้ยิงไก่อยู่ด้วยนี่ โอ้ โอ้ มาแล้วครับมาแล้วมาแล้วโอ้ โอ้ใส่งามใส่งามใส่งาม โอ้ ขาดลูกเดียวครับ ขาดลูกเดียว ดึงมาเลย เกือบบ่ถึก เกือบบ่ถึก ถึกหาง มึงใส่ปลาครับมึง ใส่ไงนี่นี่มันใส่หน่อยได้ครับพี่น้อง โอ้สุดยอดเลยครับนี่ สุดยอดไม้นี่สุดยอดดี โอ้เร็วแท้ บนนิ่งครับเร็ว บนจอดน้ำ ใช่ละ โอ้ เร็วโหด เห็นอยู่ล่างๆเห็นอยู่ล่างๆ ไก่โพด ถือว่าเอ้าถือ โอ้ยยิงไก่โพดถือเสย ถือเสยวะ โอ้ยิงไก่เลย ก็คิดว่าสิถือพี่น้อง ใส่ฟุกน้ำละ ใส่งามครับปลานิลปลานิลห้วยนี่คล้องนี่มีแต่ใส่งามเลย ยอมรับว่า ใส่นี่ สุดยอด โอ้ ปลานิลมันจะใส่งามๆ เดี๋ยวให้มึงใส่เดี๋ยวให้มึงใส่ เดี๋ยวให้มึงใส่ เดี๋ยวให้มึงใส่ มึง ไปว่าบนใหญ่ครับพี่น้อง อู้ แดงแป๊ด มีแต่ใส่งามๆเลยปลานิล นี่ใส่ไงครับพี่น้องปลานิล โอ้ยเมื่อยถือปืน มึงปลานิลพี่น้อง ใส่ไงเลยครับผมว่ามันใส่หน่อยเลยครับปลานิลตัวนี้ นะครับ ใส่ไงครับปลานิลใส่งามเลย โอเคครับ มึงผลงานต่อมันนี่สิให้ตัว ปลาคอพี่น้อง เอาถือครับ ถือ ปลาคอครับ เอาถือเสย โอ้หน้ามูลเลยบัดนี้ โอ้ย โอ้ยคือเป็นอย่างสั่น โอ้ย ข่างแล้ว เขาใหม่กักเลยเนาะหามเอ้ย ส่งได้เสียลงเปียวพี่น้องเอ้ย โอ้ย เสียลงเปียวเลยพี่น้อง คน อยู่ทางใหม่คน เห็นวะคน เขางามพอดีเลย โอ้ ใส่งามปลาคอ สวยงามเลยพอครับ โอเคครับ ยิงปลานิ่นเลยเห็นเมื่อกี้ก็เห็นปลาคอเนาะก็เลยใส่เลยคิดว่าสิบ่ถือใส่ โอเคครับมาลุ้นกันต่อมานี่สิได้โต เดี๋ยวสิมาสรุปผลงานกันครับว่าสิได้จักโต ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามน้าหนุ่มกบซอกเราเพื่อเป็นกำลังใจให้คลิปต่อไปนะพี่น้อง โอเคครับมาลุ้นกันต่อ พี่น้อง มึงผลงาน ได้เจ็ดเต็มถังโฟมแล้ว ปลานิลมีใส่ไงเนี่ยพี่น้อง ปลานิลใส่หานิ้วเลย โอเคครับเดี๋ยวมามึงครับนี่คล้องที่ยิงครับคล้องนี่ครับ โอ้ ปลานี่หลายครับ โอเคครับ ยิงปลาคอถึงปลาเข็ง <laughs> ซีเมนปะนั่นแท้ โอ้ แม่นแท้ถึงปลาเข็งไง โอ้โห แม่นเอาครับพี่น้องเมื่อกี้ยิงปลาคอละมาถือมันลงก่อนเลยยิงลัดหนาไปถือปลาเข็งเสย น้องกะสิมาสรุปผลงานในมึงนะครับว่าจะยักโตมานี่กะ พอแล้วครับได้หลายและ ข้องที่ยิงกะ เป็นข้อง แบบนี้ครับ น้ำแห้งครับ น้ำแห้ง น้ำแห้งพอดีมีเห็นตัวป่า ผมมาตกปลาล่ะ ผมก็เลยเห็นป่ามันลอยก็เลยขี่รถเข้าไป ก็ไปเอาปืนมายิง นี่ปืนที่ยิงครับ ใส่ปลาครับ จักตัวได้สินับเอาไหมมึงครับ ใส่ปลาครับ ใส่กับบ่หน่อยนะครับปลานี่ ใส่กับมันหานิ้วนะครับผม หานิ้วหานิ้วกลางจักหน่อย ใส่ประมาณ5 ขีดเลยครับ นี่ครับใส่ปลา ก็ได้ปลานิ่น2 4 6 8 8ตัวปลาคอตัวหนึ่งเก้าปลาเข็งตัวหนึ่ง10ตัวพอดีครับพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามมันกบซอกกลาวเพื่อเป็นกำลังใจในนี้เฮ็ดคลิปน้ำครับพี่น้องก็จบคลิปเพียงเท่านี้ครับฝากไว้นะครับผลงานเนี่ย ปลานิ่นใส่งามเลยครับโมเมนต์ใส่หน่อยๆครับ โอเคครับ ไปละ อย่าลืมกด Subscribe แตะแตะโปรดอย่าลืมเก็บต้นตะไคร้
เฮ้ย ไม่เอาไม่เอาหาไอ้เขา
โอ้โห
เอาไปต้มปลาไปเลย
เก็บต้นตะไคร้นะ